The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาปทั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม เจ็ด บาป แต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย เราก็จะไปพูดถึงตัวละครที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเอเชีย Global ตัวใหม่ เร็วๆนี้นะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะ ก็จะมี patch นี้เข้ามานะครับ กับ patch Festival สอง ปี Part สอง นั่นเองนะฮะ กับอัศวินตัวใหม่ Hawk and Oslo นะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงกันนะครับว่าตู้นี้ แล้วก็ตัวละคร Hawk Oslo ตัวใหม่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเตรียมความพร้อมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ได้นะฮะว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะ สำหรับตัว Hawk and Oslo ตัวใหม่เป็นสีฟ้านะครับ สกิลของ Hawk สกิลแรกเนี่ยเป็นสกิลที่ชื่อว่าปิงปองนะครับ คือการสร้าง damage แบบเดี่ยวใส่เป้าหมาย แล้วก็ทำให้เป้าหมายติด debuff เลือดไหลด้วยนะครับ เอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ยคือจะสร้างความเสียหายทุก turn เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ ก็อยู่นานถึง สอง turn ด้วยกันนะครับสำหรับ สาม ขั้นนะ ที่ขั้น สาม ก็จะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าความเสียหายมันเยอะไง ส่วนสกิลสองเนี่ยเป็นสกิลประเภท debuff เหมือนกันนะครับ Cake Bomb นะ คือการ debuff แบบหมู่ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเอฟเฟกต์กัดกร่อนเหมือนกับสกิลของดัสมานฟ้าเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ความแรงของสกิลนะ เป็นการ debuff ล้วนนะครับ สกิลนี้ไม่มี damage นะฮะ แต่ว่าจะเป็นการ debuff ที่ขั้นหนึ่งเนี่ยจะ debuff กัดกร่อนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเลือดที่เหลืออยู่นะ ส่วนที่ขั้นสามเนี่ยจะเปลี่ยนจากเลือดที่เหลืออยู่เป็น max เลือดนะครับ นานถึง สาม turn ด้วยกันนะฮะ ถือว่านานมาก ก็เป็นสกิลเดียวกับดัสมานฟ้านั่นแหละนะครับ คนไหนที่จะใช้ทีมดัสมานฟ้าเป็นทีมที่แก้ทางทีมบรรนรกเนี่ย จากคลิปที่แล้วเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าทีมดัสมานฟ้าเนี่ยมันเป็นทีมที่ไม่ไหวจริงๆนะ คือไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดว่าทีมดัสมานฟ้าไปเจอกับทีมอิสตินที่แบบเป็นผู้เล่นจริงๆเล่นเนี่ย รับรองนะฮะไม่ได้ debuff แน่นอนนะ แต่ว่า Hawk Oslo ตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์แล้วก็ passive ที่แตกต่างออกไปนะครับ ทำไมผมถึงคิดว่าตัวนี้ดีกว่าดัสมานฟ้า ulti ก็เป็น ulti ที่ถือว่าเนี่ยคือ ulti ที่โกงเกือบที่สุดในเกมแล้ว คือจะตีเดี่ยว หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นแรก แล้วก็จะรีมูฟอีกฝ่ายออกจากเกมหนึ่ง turn นะครับ สกิลของอีกฝ่ายตัวนั้นจะยังอยู่บนมือนะครับ จะไม่ถูกลบไปนะ เมื่ออีกฝ่ายมีตัวละครสองตัวขึ้นไปนะฮะ แล้วถ้า ulti เต็มเนี่ย หกทับหก เนี่ย จะเพิ่มจากหนึ่ง turn เป็นสอง turn แล้วก็มาถึง passive นี่ก็คือ passive ที่ผมคิดว่ามันต่างจากดัสมานฟ้าค่อนข้างเยอะนะฮะ passive เนี้ยมันจะเป็น passive ที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดน debuff ประเภทเลือดไหลติดพิษ หรือว่าไฟฟ้าช็อตแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะไม่รวมกับ Deathmatch นะ เป็นตัวละครที่เล่นกับทีมของ King ปีกนะฮะ คนไหนที่เป็น main สาย King ปีกอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ค่อนข้างเชียร์นะ ว่าต้องมีตัว Hawk Oslo ตัวนี้ เอาไว้อยู่ในช่อง สี่ ก็ได้หรือว่าจะเอาไปลงสนามก็ได้เหมือนกัน ในทีมก็จะมี King ปีกเป็น passive หลัก มีตัวของเฮนดี้เป็นตัว spam debuff แล้วก็จะมีตัว Hawk Oslo อีก เป็นตัว spam debuff แล้วก็เป็นตัว passive ช่วยให้ทีม King ฟ้ามี damage จาก debuff ที่แรงขึ้นเยอะนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแรงมากๆนะฮะ เพราะว่า passive ของเฮนดี้ก็เป็นสายเพิ่ม debuff เหมือนกันนะครับ เพิ่มความแรงนะ ก็เนี่ยสามตัวนี้ combo กันได้เลยนะครับในทีมนะ คนไหนที่เล่นสาย King ปีกเนี่ยอย่าพลาดนะฮะตัวนี้ แต่ว่าคนไหนที่ไม่ใช่สาย King ปีกจะเปิดดีหรือเปล่า อันนี้ก็ถ้าไม่นับคนอวยนะ ผมจะไม่นับคนอวยแล้วกัน ถ้าพูดแบบเป็นกลางเลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยหรือว่าคนอื่นที่แบบเป็นสายฟรีหรือว่าเป็นสายที่ไม่ใช่เล่นสายคิงปีกอะ่ะ ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เป็นตัวที่ถามว่าเก่งไหม เก่งนะครับ แต่ว่าต้องเล่นกับทีมเฉพาะเท่านั้น เราก็ไปดู rate ของตู้นี้กันดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เข้า ตู้ของตัว Hawk Oslo เนี่ยเป็นตัวละคร Festival ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว part ทูนะของตู้ Festival ในตู้นี้ก็จะเปิดแค่ หกร้อย เพชรนะฮะ สูงสุดนะ ก็จะการันตีตัว Hawk Oslo หนึ่งตัว ก็คล้ายๆกับตู้ของ Ragnarok เลยนะฮะ ที่จะเข้านะ ตัวละครในตู้เนี้ย ตัว Hawk Oslo สีฟ้าจะมี rate อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าเยอะนะฮะ ครึ่งหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยจะมี rate เท่าไหร่นะ เพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเอเชียหรือว่าเกาหลีกับเซิร์ฟเอเชียเนี่ย บางตู้อาจจะ rate ไม่เท่ากัน ตัวที่สองนะครับ เป็นตัวของ Holy War Face Zeldris ก็เป็นตัว Zeldris Gen สอง นั่นแหละนะครับ ที่เล่นคู่กับทีม Assault Mode นะ ก็อยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ ตัวที่สามเป็นตัวของ Assault Mode ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้คือมันก็อยู่แบบคงตัวนะ meta มันก็ไม่ได้เปลี่ยน หรือว่าไม่ได้เก่งขึ้น หรือว่ามันก็ไม่ได้กากลงนะครับ มันก็ยังอยู่คงที่นะสำหรับตัวของ Assault Mode ตัวถัดไปนะครับ เป็นตัวของเซลดิตฟ้า ตัวนี้ถ้าเกิดคนไหนที่ได้มาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าร้องไห้ คือมันกากมากนะครับ ตัวนี้เซลดิตฟ้านี่คือคีบางครั้งก็ไม่ออกนะครับ วัดดวงจริงๆนะตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ห้านะ เป็นตัวของโดรเขียว ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดี คนไหนที่ไม่มีโดรฟ้าเนี่ยทีม Assault Mode ก็ปั้นโดรเขียวมาใช้ได้ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่หก เป็นตัวของซาลาทัสนะฮะ ตัวนี้ก็ไปลงพวกแบบพวก Raidboss ได้ Raidboss ตัวใหม่ เก้าสิบ เนี่ยคือลงได้นะครับ เป็นตัว key ด้วยของทีมนะ ตัวต่อไปนะครับนานาชิก็เป็น Atomic เวอร์ชันเจ็ดบาป ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มี passive ที่ป่วนมาก คนไหนที่ได้มาก็ปั้นได้นะตัวนี้ แล้วก็ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ดัสมานแดง เดียเน่ฟ้า ป่าเขียว บันกระบองเขียว ตัวที่คุ้มจริงๆในสี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นป่าเขียว เพราะไปใช้ลงบอส เก้าสิบ ได้ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวหลักด้วย เป็น damage หลัก ถามว่าตู้นี้ผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหม ผู้เล่นใหม่อ่ะไม่ควรเปิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ Hawk Oslo มาจริงๆเนี่ย ตัวละครอื่นในตู้มันก็ไม่ได้เล่นคู่กับทีม Hawk Oslo นะ ต้องเป็นทีมคิงฟ้าปีกเท่านั้นนะฮะถึงจะเล่นได้ เหมือนกับว่าหา Hawk Oslo เพื่อแบบไปเติมเต็มจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของทีมคิงปีกอย่างนั้นอ่ะเออนะฮะ ผมก็ยังคิดว่าผู้เล่นใหม่เปิดไม่คุ้มนะครับตู้นี้นะ เก็บเพชรไว้เปิดตู้แร็กนาร็อกดีกว่า ดีกว่าตู้นี้ด้วยนะสำหรับตัวในตู้นะ เราก็ไปดู rank ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกันดีกว่า ว่าตัว Hawk Oslo เนี่ยเขาจะอันดับว่าอยู่ rank อะไร นี่เลย rank ของ Hawk Oslo เนี่ย ความคุ้มค่าจะอยู่ที่ rank A นะฮะ แล้วก็ PVE ก็อยู่ที่ rank A นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ rank A ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบกลางๆ ไม่ใช่ damage หลักของทีม เบตัสก็เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่เน้นเลือดนะครับ เลือดเยอะอยู่ แล้วก็พลังต่อสู้ก็เยอะอยู่นะ ส่วนของที่ใส่ก็เป็นเลือดป้องกันนะฮะ ตามพื้นฐานของตัวละครที่เป็นสาย buff สาย support ให้กับทีม ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรละนะครับสำหรับตัวของ Hawk Oslo นะ เราก็มาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งละกัน ตัวของ Hawk Oslo เนี่ยเป็นตัวละครที่คนไหนที่เล่นทีม King ฟ้าปีกอยู่แล้ว เป็นทีม main ของตัวเองเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เปิดก็ได้นะ เปิดเอามาสักตัวหนึ่งก็ยังดี เอามาใส่ในช่อง sup นะ แต่ว่าคนไหนที่แบบอยากเอาสุดจริงๆก็เปิดเนี่ย ให้มันครบ ulti เลย ulti จะได้โกงๆไง โดนใบสอง turn อีกฝ่ายนี่โดนรีมูฟออกไปสอง turn ก็นานน่ะปันนรกโดนรีมูฟอย่างเงี้ยยาวๆ แต่ว่าคนไหนที่ไม่ได้เล่นทีมของ King ปีกเป็นทีม main อยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้ชอบเนี่ย ก็ข้ามไปก็ได้นะตู้นี้นะครับไม่ต้องเปิด เพราะว่า rate ในตู้ก็มีตัวละครที่ดีอยู่แค่ตัวเดียว ใช้คุ้มจริงๆนะก็คือนี่แหละนะครับ Hawk Oslo ตัวใหม่ ส่วนตัวละครอย่าง Assault Mode เซลดิเขียว มันก็ต้องเล่นกับทีมแบบทีม Assault Mode ซึ่งมันก็คนละทีมกับทีม Hawk Oslo ไง แต่ก็ต้องรอดูเซิร์ฟเอเชียแหละนะครับว่าตู้นี้จะมีตัวละครในตู้อะไรบ้าง หรือว่าตัวละครไหนบ้าง ต้องมารอลุ้นกันนะ โอเคนะครับ คลิปในวันนี้ เราก็มาพูดถึงตู้ใหม่ที่จะเข้าเร็วๆนี้ของเซิร์ฟเอเชียนะครับ เป็นตู้ Festival Part ทู Hawk and Oslo นะ คลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์หรือว่าจะเป็นเกมไหนนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม